เอาละครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเป็นคนดี คนที่ทีมต้องการตัวมากที่สุด ผมจะมารับ damage แทนเพื่อนด้วยคลาส support ครับ เรามาดูความสามารถคลาส support กันทุกคน เลเวล1นะครับก็คือเราจะมีสายสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับ และเราก็จะรับ damage บางส่วนเนี่ยแทนเพื่อนด้วยนะครับ และเมื่อเราอยู่ใกล้ๆเพื่อนนะครับ เราจะทำ damage แรงขึ้นครับ เลเวล2ครับ เมื่อเวลาเพื่อนกินอาหารเนี่ย เราจะอิ่มไปด้วยประมาณ 20%นะครับ เลเวล3นะครับก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามนะ เราก็จะยังมองเห็นสายสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนอยู่ครับ ก็คือคลาสนี้เนี่ยเน้นเก่งตอนที่อยู่ใกล้เพื่อนนั่นเอง และก็คอยช่วยเหลือเพื่อนน่าสนใจมาก เอาล่ะทุกคนเรามากันแล้วครับ เรามากัน 5 คน อันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอ้นี่ครับ เราได้สมุดสายสัมพันธ์มาด้วย สมุดสายสัมพันธ์เดี๋ยวผมขอใช้ก่อน เปิดขึ้นมา ผมจะช่วยเหลือใครดีวะ ผมช่วยคนนี้ดีกว่า แมทธิว มาแล้ว มีสายสัมพันธ์ระหว่างผมกับแมทธิว ต่อไปนี้ผมจะคอยช่วยเหลือแมทธิว ไม่ว่าแมทธิวจะเป็นอะไรก็ตาม อุ้ยผมตีกระต่ายแรงขึ้นด้วยเห็นป่ะทุกคน เมื่อเราอยู่ใกล้เขา เราจะตีแรงขึ้นครับ แต่ว่าตอนนี้แยกกันตัดไม้ก่อน แต่ว่าต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนเราก็จะเห็นสายสัมพันธ์ของเราไปถึงตัวแมทธิว แต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมไปเดินตามเขาบ่อยๆเนี่ย เขาจะรู้สึกรำคาญหรือเปล่าดิทุกคน แล้วถ้าเขารำคาญแล้วเขาออกเกมไปเราจะทำไงวะ หวังว่าเขาจะไม่ออกเกมนะเว้ย ไม่อย่างนั้นอะแย่เลย แมทธิวอยู่บนนั้นว่ะ มาแล้วผมมาช่วยแล้ว แมทธิวอยู่ข้างบนแล้วตรงนี้มีหมาป่า แต่ว่าผมอยู่ใกล้แมทธิวผมจะตีแรง โดนไปดิ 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 พลังแห่งเพื่อนเว้ย ผมขอเรียกว่าพลังแห่งมิตรภาพ มาดิ มาดิ โดนดิ โดนดิ มาช่วยแมทธิว ผมมาช่วยแมทธิว เป็นไง เป็นไง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผมใกล้ตายว่ะชิบหายแล้ว โอเค ฮิวก่อน ผมลืมไปว่าถ้าเกิดผมวิ่งเข้ามาสู้เนี่ย และถ้าเกิดผมเลือดลดเยอะมากๆอ่ะ เลือดผมสีแดงใช่ป่ะ และจู่ๆแมทธิวโดนกัดนะครับ ผมก็จะรับ damage ด้วยนะครับ นั่นแปลว่าผมอาจจะตายโดยที่ผมไม่ได้โดนกัดเองก็ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ มาดิ ช่วยกัน เอาจริงๆคลาสนี้ก็สนุกดีนะเว้ย ใช้ได้นะ มีสายสัมพันธ์วิ่งไปที่หัวเรากับหัวเพื่อนด้วย เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมแยกกับแมทธิวก่อนทุกคน เพราะว่าผมไม่มีอะไรเลย เราจะปกป้องเพื่อนไม่ได้ ถ้าเกิดอาวุธเรายังกากอยู่ครับ ฉะนั้นผมต้องออกมาฟาร์มด้วยครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ สายสัมพันธ์ อ๋อ ยังอยู่ยังอยู่ แต่ว่ามันอยู่ไกลมันเลยจางนิดนึง ผมนึกว่าแมทธิวออกไปซะแล้วครับ ยังไม่ได้ปืนไม่ได้หอกไม่ได้อะไรเลยว่ะ เดี๋ยวเราฟาร์มจนแบบว่าเรามีอาวุธสักนิดหน่อยเนี่ย ผมจะไปอยู่ใกล้แมทธิวนะทุกคนนะ คลาส support ของเรามีมาเพื่อการนั้นครับ เพื่อนช่วยเด็กไปแล้ว1คนครับ ตอนนี้ผมได้ปืนลูกโม่มาแล้ว หวังว่านี่จะเป็นหอกนะทุกคนนะ ได้ถุงดี ทุกคนครับ เหมือนว่าเราจะสามารถเปลี่ยนคนที่เราอยากไปช่วยได้ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่เปลี่ยนครับ ผมอยากจะช่วยเหลือแมทธิวต่อไปนะครับ อันนี้หอกต้องมา เฮ้ยผมช่วยคนนี้ดีกว่า ผมเปลี่ยนคนช่วยแล้วเขาชื่ออะไรวะปอปอ ตอนนี้ผมช่วยเหลือปอปอครับและข่าวร้ายก็คือเพื่อนหนึ่งคนออกไปแล้วครับแต่ไม่เป็นไรพวกเรายังเหลือกัน4คน ตอนนี้ขวานของผมยังเป็นขวานกากอยู่เลยทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะออกไปลุยกับปอปอนะทุกคนนะผมจะไม่รอฟาร์มของเลยครับเราจะออกไปช่วยเหลือแล้วนี่เขาไปแล้วผมไปเลยเขาไปผมก็ไปครับเดินตามกันไปเลยครับตามติดชีวิตปอปอเฮ้ยมีหมาด้วยอย่าเข้ามาใกล้ด้วยไม่ได้นะผมจะปกป้องปอปอด้วยทุกสิ่งที่ผมมี เฮ้ยเขาสู้หมาครับ มาดิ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 ช่วยกันช่วยกันมันแหงอยู่แล้วเราและนายเนี่ยคือเพื่อนยากเพื่อนตายแต่ผมไม่ตายให้เพื่อนตายคนเดียวพอ เฮ้ยหมาเยอะหมาเยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่สู้เราตามปอปอไปครับเขาอาจจะรำคาญเรานิดนึงก็ไม่เป็นไรครับเราต้องร่วมมือกันโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้วมาดิมาดิเอ้ยไม่ได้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 ถอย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  ผมยังมีปืนครับทุกคน <laughs> นะพอเราใกล้ตายแล้วก็หนีจากที่เราจะรับ damage แทนเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนรับแทนเราก่อนมันก็ต้องสลับกันอะทุกคนนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายฟรีเลยต้องรอเพื่อนช่วยอีกเดี๋ยวเราจะกลายเป็นภาระนะครับตอนนี้ก็ปอปอสู้คนเดียวเลยไม่เป็นไรเพราะว่าผมหิว ผมขอมาหาข้าวกินก่อนแต่เอาจริงๆถึงผมจะไม่ได้เดินไปสู้เนี่ยถ้าปอปอโดนกัดผมก็รับ damage แทนเขาอยู่แล้วเนาะยังไงก็คือผมช่วยอยู่ตลอดนั่นเองสุดยอดเลยว่ะคลาสนี้นี่มันเกิดมาเพื่อช่วยเพื่อนจริงๆดูดิในขณะที่ปอปอโดนกัดเลือดผมก็ลดไปด้วยอย่างนี้คนที่ถูก support เนี่ยเขาจะตายยากขึ้นนะเว้ย ดีนะผมว่าใช้ได้เลยนะอย่างนี้ก็แปลว่าเราสามารถแยกกันฟาร์มได้นะเว้ยทุกคนเพราะว่าเรามีสายสัมพันธ์เชื่อมกันอยู่แล้วต่อให้ปอปอไปไหนผมก็จะสามารถช่วยเขาได้แม้เราจะห่างกันแต่ใจเราไม่ห่างไกลครับแปลกๆวะวันนี้มีกล่องหรือเปล่าขึ้นไปดูก่อนโอ้มีหอกครับเยี่ยมเลยเราต้องการอยู่พอดีตอนนี้วันที่5นะครับเรายังเหลือกัน4คนยังดีครับ โอเคผมว่าผมช่วยเหลือปอปอมามากแล้วต่อไปผมจะไปช่วยเหลือควาลิฟ ต่อไปนี้ผมจะช่วยเหลือคนนี้แล้วครับสุดยอดสุดยอดเฮ้ยเอาจริงๆป่ะก่อนที่จะช่วยคนอื่นเขาเนี่ยผมน่าจะต้องหาตีนกระต่ายให้ได้ก่อนเนี่ยนี่ไงเจอแล้วแล้วเดี๋ยวต้องเอาไปแลกกับพ่อค้าเว้ย เฮ้ยคาลิฟเขาไม่ได้ออกไปข้างนอกว่ะเหมือนว่าเขาจะสร้างอะไรอยู่ที่บ้านไม่รู้อะหรือว่าเขาไม่ใช่สายลุยวะไม่เป็นไรเราช่วยเขาไปก่อนเขาอาจจะออกมาลุยข้างนอกก็ได้ครับ ผมว่าเราช่วยคาลิฟไม่ได้แล้วเขาไม่ค่อยออกเลยผมจะกลับมาช่วยแมทธิวเหมือนเดิม ในขณะที่แมทธิวออกไปฟาร์มครับแมทธิวอยู่นี่นะครับถ้าเขาได้รับ damage ผมก็จะช่วยแบ่งเบาความเจ็บปวดให้เขาได้บ้างโอ้โหคำพูดเนาะนี่เรามาแบบว่าเป็นคนดีสุดๆอะเฮ้ยถ้ามันมีสาย support แบบนี้มันก็ต้องมีสายแทงค์น่าเลยว่ะทุกคนสายแทงค์แบบว่าเลือดเยอะมาเลยอะไรเงี้ยแบบว่ามีเกราะที่แบบเยอะมาเลยน่าสนใจนะต้องกลับบ้านเลยครับโจรจะมาบุกมาแล้วมาแล้วผมมาช่วยแล้ว ช่วยกันช่วยกัน สุดยอดโอ้โหร่วมกันซอยอ่ะแต่ว่าตอนนี้เพื่อนเรายังไม่มีใครสร้างที่ทำอาหารเลยว่ะผมหิวมากจะสร้างก็ไม่ได้ด้วยคือขวานผมกากผมตัดไม้ช้าดีครับแมทธิวออกไปลุยตอนกลางคืนแมทธิวยังออกอะทุกคนโอเคผมว่าเราช่วยแมทธิวยาวๆน่าจะดีเว้ยเพราะว่าแมทธิวนี่ออกลุยทั้งกลางวันกลางคืนเลยครับตอนนี้เขาไปนู่นเลยครับดูดิได้เวลาที่ผมจะมีขวานดีแล้วทุกคน เยี่ยมมีสักทีรอมาเนิ่นนานและนี้หนังหมาบ้าของใครวะเดี๋ยวกูขโมยแม่งซะเลยขโมยแม่งซะเลยเนี่ยของเขาของเขาให้เขาให้เขาถามว่าจริงๆผมขโมยได้ไหมเนี่ยผมหยิบใส่ถุงได้เลยแต่ว่าให้เขาให้เขาให้เขาไป เฮ้ยเราเจอแมทธิวว่ะแมทธิวมาว่ะได้เวลาสู้ดิวะได้เวลาร่วมสู้ครับสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพมาแล้ว ตีแรงผมตีแรงผมตีแรง แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโดนลุมโดนลุมโดนลุมผมโดนลุมอันตรายมากทุกคนตอนนี้ผมจะปล่อยให้เพื่อนฟาร์มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปสร้างนู่นนี่นั่นทำอาหารนะครับเตรียมไว้ให้เพื่อนเรามากินกันนะครับ คือตอนเนี้ยไอตัวที่มันอยู่ที่บ้านน่ะมันชื่ออะไรวะคาลีฟเหรอมันยังไม่สร้างที่ทำอาหารเลยทุกคนและผมหิวจะแย่แล้วเว้ยฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องมาสร้างเองแล้วเว้ยดูดิแล้วมันไม่ออกฟาร์มมาด้วยทุกคนดูมันยืนอยู่ในตู้เย็นครับทุกคนเห็นปะ เขากำลังทำอะไรของเขาไม่รู้ครับเขาอาจจะร้อนหรือเปล่า กูขอทำแปลงผักก่อนแล้วกัน ไอตัวนี้เป็นสายกลัวแน่เลยทุกคนเขาไม่ออกไปไหนเลยครับ <laughs> เขาไม่ออกไปไหนเลยเขาอาจจะกลัวหรือเปล่า เด็กคนที่เท่าไหร่วะนะเพื่อนเราช่วยเด็กคนที่เท่าไหร่มาวะไม่รู้วะเด็กคนที่2ครับ เดี๋ยวนะที่ทำอาหารมันอยู่ไหนวะเหมือนว่าเพื่อนเราจะทำอาหารแล้วอ๋อแมทธิวสร้างหม้อข้าวเลยครับแมทธิวทนไม่ไหวหิวจะตายแล้วไอ้คาลิฟมันไม่ทำอะไรเลยทุกคนมันวิ่งไปเก็บผักเก็บพริกอะไรมาใส่ตู้เย็นอย่างเดียวเลย <laughs> เก็บไว้ทำไมเยอะแยะวะฮะชอบกินเผ็ดเหรอไอ้ตัวนี้ชอบกินเผ็ดแน่เลยครับแครอท1อันมันก็เอามาใส่ตอนนี้วันที่22แล้วครับสถานการณ์กำลังโอเคนะเรามีหม้อข้าวสำหรับทำอาหารกินแล้วแล้วก็เพื่อนเราพยายามทำหน้าที่กันอย่างถึงที่สุดปอปอกับแมทธิวก็ออกฟาร์มกันอย่างเต็มที่ครับส่วนผมก็ตัดไม้เพื่อเอามา craft ของอย่างเต็มที่เช่นกันส่วนคาลิฟนั้นก็ ออกไปฟาร์มเหมือนกันนะเว้ยแต่เขาไม่ออกไปสู้ไม่ออกไปอะไรมากมายนะเขาไปเก็บผักแถวบ้านครับ ตอนนี้แมทธิวสร้างฟาร์มแบบเต็มที่เลยคือแบบว่าทนหิวกันมานานเหลือเกินครับตัวนี้ผอมกันหมดแล้วครับ มีการตกปลาเกิดขึ้นว่ะทุกคนใครตกปลาวะมีคนหิวจนทนไม่ไหวเหรออ๋อปอปอออกไปตกปลามาสงสัยจะทนไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้แมทธิวเหมือนจะยืนนิ่งว่ะทุกคนไม่ได้การและผมต้องไปช่วยคนอื่นและผมช่วยปอปอแทน ใครยืนนิ่งเราไม่ต้องช่วยครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ออกไปสู้ โอ้เมื่อกี้ผมได้รับ damage ด้วยเห็นปะแสดงว่าปอปอโดนกัดเว้ย นี่แหละประโยชน์ของคลาส support ทุกคน นั่นไงเรียบร้อยเลยครับ วันที่ 28 แมทธิวได้ออกไปแล้วครับทุกคน เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เดี๋ยวผมไปแถวปอปอก่อน หวังว่าเขาจะไม่ออกไปอีกคนนะครับ ถ้าเกิดเขาออกไปแล้วก็จะเหลือแค่ผมกับคาลิฟ และผมจะต้องเป็นคนออกฟาร์มแล้วครับ เพราะว่าคาลิฟเขาไม่ออกแน่นอน โอ้ผมเจ็บว่ะ ผมเจ็บว่ะ อุ้ย ผมรับ damage ว่ะ ผมรับ damage แทนปอปอว่ะ เราคงไม่รับ damage จนตายใช่ไหมวะทุกคน ขวานแดงครับ เยี่ยมเลย เพื่อนเปิดไว้เมื่อกี้ แต่เพื่อนไม่หยิบโยนออกมาให้กูหน่อยวะ โยนออกมาตรงนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้เหลือกัน3คนแต่ว่าเรายังไหวครับ แม้ว่าจะเป็น3คนที่เหมือน2คนก็ตาม ผมช่วยยิง support เว้ย โคตรเท่ ต้องกลับแล้วต้องกลับแล้วตอนนี้กวางไล่ครับ ทุบกันเลยทุบกันเลย ช่วยกันช่วยกันเราอยู่ใกล้ปอปอเราจะแข็งแรงครับ สุดยอดไอ้คาลิฟตายเลยทุกคน น่าสงสารมากไม่แปลกใจเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยจะแปลกใจเท่าไหร่ที่ไอ้คาลิฟตายนะทำข้าวกินก่อนครับอุ้ยนี่เราได้หมามาเลี้ยงด้วยตัวหนึ่งเหรอ อยู่ดีๆมันก็เข้ามาในแคมป์เราแสดงว่ามันเป็นพวกเราแล้วนะ เป็นพวกแล้วดิ โอ้ยไม่ใช่ครับ มันเนียนมาครับ หมาเนียนมา หมาต่างประเทศ <laughs> หมาประเทศเพื่อนบ้าน หมาเนียนมาทุกคนโหได้ต้นไม้เยอะเลย ตัดต้นไม้เร็วขึ้นเยอะ หลังจากที่เราได้ขวานแดงมาครับ ไอ้คาลิฟนี่คือเขาก็อยู่แต่แคมป์จริงๆนะเว้ย เขาไม่ไปไหนเลยอ่ะ เขา อยู่แต่แคมป์จริงๆอ่ะ เออ ตลกดี ไอ้ตัวนี้ โอ้โห แล้วกูก็หาซุปแทบตาย เมื่อกี้กูต้องมายืนรอทำอาหารกิน ไอ้คาลิฟเขาเอาซุปมาแช่ตู้เย็นครับ ก็ขอบคุณนะ แต่ว่าคราวหลังไม่ต้อง มันเอาไม้ไปเติมไฟเหรอ ไอ้คาลิฟมันเอาไม้ไปเติมไฟเหรอวะ โอ้โห ใช่หรือเปล่าวะผมใช่หรือเปล่า ผมได้ยินแค่เสียงก็เลยไม่รู้ว่ามันเอาอะไรไปเติมนะ แต่มันเดินมาตรงไม้อะไอ้นี่แปลกๆแล้วไอ้ตัวนี้ หวังว่าจะไม่ได้เอาไม้ที่เราตัดกันอย่างยากลำบากไปเติมไฟนะเว้ยเดี๋ยวเวลาอัปเกรดโต๊ะคราฟเป็นเลเวล4หลังจากที่เราทำกิจวัตรประจำวันนะ ตัดต้นไม้ทำอาหารนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จผมก็จะออกมาช่วยเพื่อนเรา ปอปอครับ เขากำลังรอการช่วยเหลือเราอยู่ อ๋อไม่อะเขาไม่ต้องการครับ กลับบ้านดีกว่า ปลูกผักไปอีกครับ4แปลง ไอ้คาลิฟมันเดินกินพริกเล่นเว้ยทุกคน มันไม่ได้เก็บเข้ากระเป๋าด้วยนะ มันเดินกินเล่นเลยครับ4อัน4เม็ด วิ่งสนุกเลยทีนี้ ต้นไม้ไม่ตัด ผักไม่ปลูก แล้วก็ไม่ทำอาหารด้วย มันเดินกินพริกเล่น มันกินอาหารเล่นครับ มันกินวัตถุดิบทุกคนไอ้คาลิฟมันกินวัตถุดิบเฮ้ยโอ้โหทุกคน อันนี้เหมือนผมอยู่กัน2คนนะครับไอ้คาลิฟนี่ไม่ช่วยอะไรแล้ว มันเอาวัตถุดิบที่ผมปลูกอย่างยากลำบากไปกินเล่นจนหมดเลยทั้งที่มันกินซุปก็ได้ครับ แล้ววัตถุดิบนั้นนะสามารถเอาไปใส่ biofuel ได้ด้วย โอ้โห คนเรานะครับ ไปช่วยปอปอดีกว่า ไม่อยู่บ้านและไอ้คาลิฟมันอยู่ด้วยไม่ได้ครับ ถุงใหญ่ครับเยี่ยมเลย เราตามปอปอไปด้านหลังครับ เดี๋ยวพอเขาต่อสู้ ผมก็จะรับ damage แทนแล้วก็ยิงปืน support ครับ แบบนี้ครับทุกคน แบบนี้เลยแบบนี้เลย เขาขึ้นไปแล้ว โอเค ผมเป็นสาย support อย่างแท้จริงว่ะ ผมคอยเคลียร์ศัตรูให้เขาดู เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวเขาลงมาเนี่ยปลอดภัยแล้วข้างล่างครับ เฮ้ย มันทำอะไรวะ อ๋อเขาล่าหมีตรงนั้นว่ะ มาดิช่วยดิช่วยดิ ช่วยช่วย ช่วยครับ ช่วยครับ เรายิงจากด้านล่างให้เขายิงด้านบน เฮ้ย อันนี้มันการร่วมทีม ของผมกับปอปอนี่ว่ะ สุดยอดเลยว่ะ ผมเกือบตายนิดหน่อยนะ มีการเกือบตายนิดหน่อย แต่ว่ายังรอดมาได้ครับ เรามาร่วมกันตรงนี้ สุดยอด รัวปืนยิงหมี ต้องบอกเลยว่าเป็นดูโอที่โหดที่สุด อุ้ยเขาโดดลงไปสู้เลยว่ะ แล้วกูรับ damage แทนด้วยครับเมื่อกี้ อุ้ยเสื้อเหล็กครับ เยี่ยม ผมเข้าไปเปิดกล่องในนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะมีของดีบ้าง นี่ไงกล่องทอง ได้บลูปินอุปกรณ์ป้องกันครับ เครื่องยนต์และกระสุน เครื่องยนต์อีกแล้วเยี่ยมเลย เอาไปทำรถดีไหมทุกคน อย่าเลยครับไร้สาระครับ เฮ้ยโดเห็นกูแล้ว ออกไปได้ อุ้ยนกติดครับ นกติด อุ้ยไม่ต้องฉายมันหรอก ปล่อยมันเถอะ มันออกไปได้อยู่แล้ว ออกไปได้อยู่แล้ว แต่ไอหมาตัวนี้ โอเค ผมปลอดภัยแล้ว หมาขึ้นไม่ได้ครับ ผมใกล้ตายแล้วด้วยทุกคน ผมใกล้ตายแล้วด้วยเฮ้ยถ้าหมาเกิดผมก็ตายดีวะ ผมควรจะวิ่งกลับแคมป์ไฟ ไม่อยู่แล้ว ผมกลับดีกว่า ผมกลับก่อน หวังว่าปอปอจะไม่โดนกัดในตอนนี้นะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดปอปอเจ็บ ผมก็จะรับ damage ด้วย ถ้าผมรับเยอะเกิน ผมก็ตายด้วย เราหนีกลับบ้านไปฮิวก่อน เฮ้ยหนาว ไม่เป็นไรกินพริก โอเค เกือบแล้ว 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 ในขณะที่ทุกคนสู้ออกไปช่วยกัน คาลิฟหลบในบ้านอย่างอบอุ่นครับ ก็ดีก็ดี ก็คาลิฟปลอดภัยผมก็ดีใจครับ ก็แค่คาลิฟไม่ตายจนต้องคอยช่วยก็เยี่ยมแล้ว เก่งมากแล้วครับ คาลิฟบอกว่าช่วยด้วย กูกลัว <laughs> มันกลัวจริงๆว่ะ อันนี้เขาพูดเองเลยเว้ยทุกคน คาลิฟพูดเองจากปากเขาเองเลยครับ เขาบอกเขากลัว แหม น่าสงสารมากครับ กลัวจนขนาดไม่ทำอะไรเลย เราได้บูปินป้องกันมาด้วย ในเมื่อคาลิฟเขากลัว อุ๊ย เขาทำบ้านไปหลบแล้ว ถ้ากลัวขนาดนั้นแล้วก็อ่ะ กูวางให้นะ วางให้ ขอให้ปลอดภัยนะ นะครับ เต็มที่เลย ตอนนี้พวกเราช่วยเด็กครบ4คนเลยครับ จะบอกว่าพวกเราไม่ได้ครับ ต้องบอกว่าปอปอและผม ไอ้คาลิฟสร้างอะไรวะทุกคน มันใช้ไม้ที่ผมหามาอย่างยากลำบากไปสร้างเลยวะ ไม้ที่ผมปลูกเองและตัดเองที่มันไม่ได้ตัดเลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันกำลังทำอะไรเมื่อกี้ มันแอบเก็บบูปินอะไรไปไม่รู้ มันแอบ craft อะไรไปไม่รู้ครับทุกคน มันค่อนข้างจะเนียนนะนั่นไปแล้วไปแล้ว เขาสร้างรั้วครับยังดียังดีกูนึกว่าจะไปเอารั้วไปป้องกันบ้านอะไรของเขาซะแล้วครับอันนี้ทุกคนผมจะพาไปดูแหล่งหลบภัยของคาลิฟนะครับนี่คือแหล่งหลบภัยของเขาเนี่ยกูบอกเลยไม่ได้ปลอดภัยเลยนะโจรแม่งยิงทะลุเข้ามาเลยอ่ะปอปอเขาเข้าปราสาทเพชรว่ะเฮ้ยโอ้โหไม่ชวนเลยไม่ชวนเลยไม่ชวนเลยอุตส่าห์ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาไม่งั้นก็มาช่วยแล้ว มาพากันมาบุกปราสาทเพชรครับ ผมมาลุยเลยดีกว่า แล้วก็ให้ปอปอยิงเอานะครับให้เขายิงสนับสนุนส่วนผมมาลุยแบบนี้เลย นี่ของจริงของจริงต้องแบบนี้แบบนี้ แล้วกูก็ถอยก่อนครับกูจะตายแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมันโหดเกินไปถอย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 ทับถอยทับถอยทับไม่อยู่แล้ว ปอปอไม่ถอยเหรอปอปอจะตายเหรอนะ กูว่าปอปอไม่รอดนะปอปอหายไปไหนแล้ว ปอปอหายไปอ่ะยังอยู่ครับปอปอยังอยู่แต่กูจะไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ ผมหลบกระสุนได้ทุกคน นี่คือวิธีการหลบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวปอปอช่วยกลายเป็นปอปอต้องช่วยกูแล้วนะครับตอนนี้ดีอยู่ปอปอโหดอยู่แล้วทุกคนมันคงไม่เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าปอปอก็ตายด้วยแล้วกลายเป็นคาลิฟคนเดียวที่ต้องช่วยผมเนาะถ้าอย่างนั้นอะเรียบร้อยแน่นอน ปอปอเก่งมากเลยนี่เลยครับทุกคนทีมเวิร์กที่ดีสลับกันช่วยนะครับ ร่วมมือกันได้ดีมาก เรียบร้อยครับ โอเคผมเปิดกล่องนี้ก่อนเลยเลื่อยมาแน่นอนครับ เลื่อยเก็บครับ โอเคทุกคนผมว่าคลิปนี้น่าจะจบที่เท่านี้นะครับเราได้รู้ความสามารถของคลาส support กันแล้วนะครับแล้วก็ช่วยเด็กครบ4คนแล้วด้วยคาลิฟกำลังตัดไม้ครับเก่งมากเก่งมากอะตัดไม้ใช่ไหมเอานี้ไปปะทำตัวให้เป็นประโยชน์นะเอาเลื่อยไปแล้วทำตัวให้เป็นประโยชน์ ไม่เอาเลื่อยซะด้วย มันไม่ใช้เลื่อยซะด้วยครับโอเคช่างมันครับโอเคทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าคลาส support นะค่อนข้างที่จะดีนะเว้ยถ้าเกิดเราต้องการที่จะ support เพื่อนนะเว้ยเพื่อนออกไปฟาร์มเนี่ยแล้วเพื่อนจะรับ damage น้อยลงเพราะว่าเราจะรับของเพื่อนมานิดนึงด้วยนะครับนี่เลยครับทุกคนคลาส support ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ bye bye ครับ